เอาคืนพี่น้อยหน่อยไหมเผาสักหน่อย จะได้ซื้อคันใหม่ไปเลย
ไอ้รถพี่นอยไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไฟไหม้กราบสวัสดีครับพบกับน้องนายสองสองอีกแล้วครับเอ้ยวันนี้ มีแผนการอันชั่วร้ายนี่ดู
เอ้ย
ทำอะไรเนี่ยกับรถผมอะโอ้โห ดู เราต้องเอาคืนไหม
เอาคืนดิโอ
เอาแบบแบบหัวร้อนเลยอะแบบตกใจเลยอะแบบเอาคืนพี่น้อยหน่อยไหม
เออ เอาดิ เฮ้ยเอาดิ
แกล้งอะไรดีเนี่ยมีระเบิดควันอะ ซื้อระเบิดควันมาเลยน่ะ แกล้งอะไรดี
ไฟไหม้ไป
ไฟไหม้รถ
เออ
เออจัดไป ก็เห็นบอกว่าแบบไปทำเครื่องมาใหม่เปลี่ยนล้ออะไรมาใหม่ก็ เดี๋ยวลอง เผาสักหน่อย จะได้ซื้อคันใหม่ไปเลย
ต้องซื้อล้อใหม่อ่ะซื้อคันใหม่เลย
เออ ซื้อคันใหม่เลยเผาทิ้งเลยอันเนี้ย
เออ
ก็รอดูว่าพี่นอยจะเป็นยังไงก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับน้องนายมีเกมเกมหนึ่งจะมาแนะนำเป็นเกมที่เล่นแล้วได้เงินจริงก็ลอง add ไปได้ที่ แอท จี เอ็ม สิบ สำหรับใครที่เล่นที่อื่นมาแล้วบริการไม่ดีลองมาเล่นที่นี่ดูครับ รับรองบริการดีฝากถอนไวรอยี่สิบสี่ชั่วโมง เดี๋ยวเราลองไปดูเกมกันเลยดีกว่าว่ามีเกมอะไรน่าเล่นบ้าง เข้ามาแล้ว ถ่ายอย่าให้พี่น้อยเห็นนะ เดี๋ยวไปติดฟอยล์ก่อน พี่บี ติดฟอยล์ให้หน่อย
อะไรนะ
ติดฟอยล์ให้หน่อย
ติดฟอยล์
เออเนี่ยติดตรงเนี้ย เนี่ยซื้ออันนี้มาจะแกล้งพี่น้อยแบบรถไฟไหม้อะไรเงี้ยระเบิดควัน
ทำอะไร
ติดให้หน่อยเผื่อแบบมันละลายไง แบบ safety นะ เออ
safety ขั้นสูง
บีว่าพี่น้อยจะแบบเป็นไง
เอานี่นี่
เอา พี่บี
พี่วี
พี่บีว่าพี่น้อยจะเป็นไงพอแบบเจอ
เวอร์
จริงเหรอ
เออ
แบบเดินได้ปะ
เดินได้เลยวิ่งเลย
โอ้ยอย่างงั้นเลย
วิ่งไปตบเลย
งั้นถ้าพี่บีเอ้ยงั้นถ้าพี่น้อยวิ่งอ่ะพี่บีแบบคอยห้ามนะแบบ
ได้
หลอกๆว่าเดี๋ยวแบบมันระเบิดอะไรเงี้ยอย่าอย่าเพิ่งเข้าไป
ได้
อืมจัดไป จะได้แบบดึงเหวอหน่อย สุดเกิน แปะหนาเกินนะครับ
เอา safety ไง
เออล้อเพิ่งเปลี่ยนมาเดี๋ยวเผาล้อเลยเผาล้อทิ้งเลย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไปดิเดี๋ยว แกล้งบอกว่าขอไปลองรถข้างนอกแล้วก็เนี่ยไปจุดอย่างนี้เก็บก่อน อันนี้แอบแอบ พี่หน่อย ยืมรถไปลองแป๊บนึงนะ
ค่อยๆขี่นะรถแหละ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
พี่บีที่ออกมา
ฮะ
พี่บี
เดี๋ยวเราทำเป็นขี่ก่อนขี่วนๆแล้วแบบมาดับเครื่องตรงนี้ ไป
เดี๋ยวมา
เฮ้ยรถป๊อปก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย มา
ไหนอะ
จุดเลย
ไหนระเบิดกันอะ
ระเบิดอยู่นี่
ไหนไปใช้นะ
นี่ที่เก็บ
สองอันเลยเหรอ
เออเอาแบบรถระเบิด
กลัวปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้มันคือระเบิดควันหรือระเบิดจริงอ่ะ มันจะบุ้มมา <laughs> เอานี้ปะ
เนี่ย
รถหมอมา
อ๋อรถรถมารับแล้ว แค่ขับปุ๊บแล้วก็จุดแล้วก็ ไป
เออ
มันจะไม่ระเบิดใส่ข้างในใช่ไหม
ไม่หรอกถ้ามันไม่ใช่พลุอ่ะ
อ่าไม่ใช่ยิงเข้าโป๊ะเข้าอันนี้
เออเรียบร้อยไอ้สัส
มา
เอ้ามาไว้อะไรตรงนี้ล่ะให้มันอยู่นี้ดิ
เอาเหรอ เนี่ยมันก็ไหลไม่เป็นไรหรอกอยู่ในได้ เนี่ย
เออ พี่นอยรถพี่นอยไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้แล้วจริงจังเลยเนี่ยไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้แล้ว อันนี้รถใครรถน้องนายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไฟลุกเดี๋ยวไฟลุกไฟลุก มึงไปเอาดับเพลิงมาดิพี่ดับเพลิงอ่ะ ไอ้เบียร์ถังดับเพลิงมา
ไม่ เฮ้ยไฟไหม้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไฟไหม้อีกแล้ว ไฟไหม้
ดับเพลิงมา
โอ้ โอ้
ไอ้บี
เฮ้ย ไฟไหม้
เร็ว
ไฟไหม้ ดับเพลิงดับเพลิงดับเพลิง
ไปเอา
ดับเพลิง
พ่นหนีอะพ่นไม่หมดเลยอะพ่นดิ
เร็ว เร็ว
มันใช้ยังไงเอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมควันมันออกมาข้างหน้าอย่างเงี้ย
โอ้ยเฮีย ใครคิดเนี่ย โอ้โดนล้อกูปะเนี่ยโอ้กูตกใจหมดใจหายหมดเลยดูฝั่งนู้นเขาตกใจตามเลย โอ้
ก็แบบอย่างโหดอะครับ
เข่าเลย
โอ้ยอยู่แล้ว ดับยังไงครับเนี่ย ดับยังไงครับเนี่ย ฮัลโหล โอ้ดับโอ้ยร้อน
เป็นไรพี่
เหี้ยเจ็บเข่าเมื่อกี้ล้มในร้าน โอ้กูรีบวิ่งเลยกูลืมไปก็เดินไม่ได้
โอ้
โอ้ชิ
โอ้
โอ้กูเจ็บ
เป็นไง
โอ้
สุดไหม
รถเป็นรอยปะเนี่ย
สุดเกิน
มันไหม้ อันจุดพลุหรือว่ามันไหม้จริงๆเนี่ย
ไม่จริงแล้วดังในแบบสั่งให้มันไม่แค่นี้พอ
โอ้โอ้โหดูในร้าน
โอ้อะไรครับนี่
โอ้ห่วงรถแล้วยังกูต้องมาห่วงร้านกูอีก
เละไปหมด ก็สำหรับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ ฝากกดติดตามอยากให้แกล้งอะไรพี่นอยอีกก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวนายจัดให้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ มาดูเบื้องหลัง แกล้งเอง ถ่ายเอง ยังต้องดูดควันเองอ่ะโอ้โหดูนี่เต็มร้านอ่ะ โอเค พอแล้วเหนื่อย